สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับในรอบดึกเนาะก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับงวดประจำวันที่ เก้า นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางทุกๆทุกๆแนวทางนะครับน้องแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผมเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ปกครองนะครับให้คำแนะนำนะครับ ลาวกาชาดของเราเมื่อวานนี้ก็มาแค่เลขเด่นนะครับพี่ๆเนาะ นะครับแล้วก็ดาวโจนส์เราก็มาสายรูดนะครับอันนี้ผมขอโทษที่ผมเขียนผลผิดนะครับผมไปดูอีกช่องหนึ่ง ตัวเลขทำไมไม่เหมือนกันนะครับเนาะ ลาวกาชาดนะครับผมให้ศูนย์กับหกผลที่ออกสี่ ห้า ศูนย์กับห้า หนึ่ง ของเราศูนย์ ห้าไม่มีนะครับหกไม่มา เน้นเน้นหก หนึ่งเนาะแต่เขาออกห้า หนึ่งนะครับใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าศูนย์นะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้ห้ากับหนึ่งผลที่ออกสี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สามอันนี้หลุดไป หุ้นดาวโจนส์นะครับให้หกกับสี่ผลที่ออกสอง แปด ศูนย์ สอง สี่เนาะของเราเน้นสี่ สามบวกสอง สี่ใครรูดที่สี่เข้าไปที่สอง สี่ นะครับผม แนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับท่านใดมีโชคนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับผมก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับ ลาวกาชาดนะครับผมให้ไปที่เลขห้ากับเลขเก้านะครับสายรูดให้ไปที่ เลขห้านะครับขอให้ห้ายังอยู่เนาะนะครับผม ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปดนะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปด สามตัวนะครับเก้าห้าแปดนะครับผม ลาวกาชาดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ผมก็ได้เลขเก้ากับเลขห้านะครับพี่ๆสายรูดนะครับ ให้ไปที่เลขห้า ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ดนะครับ สามตัวเก้าห้าเจ็ดนะครับ นะครับผมประมาณนี้ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับค่ำคืนนี้หุ้นดาวโจนส์ผม ให้ไปที่เลขเก้ากับเลขสอง สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขเก้านะครับ ให้ไปที่เลขเก้า เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด ห้าสอง สองหก แปดสองนะครับ สามตัวผมให้ไปที่ ให้ไปที่นะครับสอง เก้า หกนะครับพี่พี่ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสลับสามแนวทางในรอบดึกนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ